พามาดูนะครับ ลงท่อ 8 นิ้วนะครับ หนา 8.5 นะครับ ลงแบบไหน นี่ เห็นไหมครับ ลงแบบนี้ บ่อนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเทลีนเสมอเลยด้วยนะครับทำไมถึงต้องเทลีนเสมอนะครับ เดี๋ยวผมจะมีเหตุผลให้ตอนท้ายนะครับ ผมว่าทำไมถึงต้องเทลีนเสมอแบบว่าไม่ให้น้ำค้างในท่อเลยน้ำไหลในท่อหน้า8แล้วก็ไหลไปเลยนะครับ ไหลแบบนี้เห็นไหม นี่ วิ่งมานะครับ วิ่งมา นี่นะครับ ตัวท่อ8นิ้วเขาก็จะวิ่งมาแบบนี้ แล้วก็จะมารับตัวนี้อีกนะครับ ตัวนี้เราก็ใส่8นิ้วเหมือนกันนะครับ วิ่งมา นี่นะครับ ตัวนี้คือฝาปิดปลายท่อ8นิ้วนะครับสำหรับ กันขยะย้อนกันสัตว์เลื้อยคลานนะครับ ตัวนี้ใส่ตอนไหนนะครับ คือใส่ก่อนลงสาธารณะ อันนี้คือบ่อสุดท้ายนะครับ ที่จะลงสาธารณะแล้วทำไมเราถึงต้องใส่นะครับ เพราะว่าสาธารณะน้ำมีโอกาสท่วมขึ้นมา และน้ำก็จะเอ่อตามท่อทิ้งขึ้นมาตามมาด้วยสัตว์เลื้อยคลานแล้วก็ขยะนะครับ ตัวนี้ใส่ไว้ก็จะช่วยกันนะครับ พวกสัตว์เลื้อยคลานขยะมันจะได้ไม่ย้อนกลับเข้ามาในท่อนะครับ ใส่ก็ง่ายมากนะครับ แค่สวมใส่แบบนี้เลยครับ ดูครับเราสวมใส่แบบนี้เลย จึ๊บแล้วก็เคาะ ปงปงปง ใส่เสร็จแล้วหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ โอเค ต่อไปก็จะเป็นเรื่องบ่อพักนะครับทำไมผมถึง เอาบ่อพักกับท่อเทลีนและมาเสมอกันเลยนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ท่อน้ำทิ้งตัวนี้จะต้องอยู่ในบ้านคุณไปอีก 20-30 ปีนะครับ แปลว่าตัวบ่อพักทั้งบ้านเนี่ยเราใส่กัน 20 กว่าใบนะครับ ผมเชื่อนะครับว่าพี่ๆเจ้าของบ้านคงไม่มานั่งเปิดทุกใบหรอกเพื่อ service เอาพวกเศษตะกอนขึ้นนะครับ ผมก็จะเลยทำบ่อตกตะกอนนะครับ ก่อนลงสาธารณะแค่2ใบ แค่2ใบนะครับ ก่อนลงสาธารณะทำให้มันลึกไว้พูดง่ายว่าเวลาดินตะกอนต่างๆ มันลงไปในท่อทิ้งนะครับ มันก็จะไหลมารวม2บ่อก่อนลงสาธารณะครับ เรามาเปิดแค่2ใบนี้พอแล้ว แต่ถ้าเราทำไว้ 20 ใบเลย ผมเชื่อเจ้าของบ้านไม่มาเปิดทั้ง 20 ใบแน่นอนนะครับ แต่ผมจะทำไว้แค่2ใบเอาไว้ให้เขาเปิดเวลามันมีตะกอนดินต่างๆ อีก 5 ปี 2 ปี 3 ปี เขาค่อยมาเปิดตักเอาแค่2ใบก่อนลงสาธารณะพอนะครับ อันนี้คือเหตุผลนะครับ ว่าทำไมผมถึงไม่ทำทั้งบ้านเลยนะครับทำแค่2ใบนะครับ แค่นี้ครับผม